Let's go.
Bartender.
สวัสดีครับ วันนี้ผมเตอร์ Nissan ขายด้วยเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม มีความอัจฉริยะยังไงบ้าง ด้วยมือถือเพียงแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพามาสตาร์ทรถด้วยจากมือถือจากแอป Nissan Connect Services กันครับว่าสตาร์ทรถแบบนี้ทำยังไงโดยที่ไม่ต้องอยู่ใกล้รถก็ได้นะครับ สามารถอยู่ไกลจากตัวรถก็ได้ สตาร์ทได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะถูกโจรกรรมหรืออะไร รถต้องล็อกก่อนเท่านั้นถึงจะสตาร์ทได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูมาดูกัน ผมกดไปที่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ รถจะสตาร์ทเครื่องยนต์และสามารถเปิดแอร์ระบบแอร์ของตัวรถนี้สามารถทำให้ภายในห้องโดยสารเย็นโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าตัวรถคันนี้จะร้อน เพราะประเทศไทยของเราก็ร้อนพออยู่แล้ว นี่คือเทคโนโลยีของตัว Nissan นี่เป็นเพียงแค่ความอัจฉริยะส่วนหนึ่งของเจ้า Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับ ยังมีระบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เอส โอ เอส เตือนออกนอกช่องทาง หรือเป็นระบบติดตามตัวรถ หรือแม้กระทั่งเป็นระบบวัดลมยางอัตโนมัติ ถ้าหากว่าท่านใดอยากสอบถามหรืออยากรู้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และเดี๋ยวผมจะพามารับรู้เกี่ยวกับเจ้าตัว Nissan Almera ของความอัจฉริยะของเขา หรือแม่บ้านท่านใดที่กลัวว่าสามีจะออกนอกลู่นอกทาง สามารถติดตามรถในฟังก์ชันของตัวมือถือของเจ้า Nissan Almera ตัวนี้ได้เลย ถ้าหากว่าใครอยากรู้ออปชันหรือฟังก์ชัน หรือความอัจฉริยะของตัว Almera สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เตอร์ Nissan ขายด้วยเที่ยวด้วย หากใครสนใจ Nissan Almera ติดต่อมาที่ผมได้เลย และฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ